สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
กราบสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะวันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับคุณกำลังพบกับเพจเฮียตี๋คนรักหวยนะครับผมคนที่ชอบในเลขนะครับคนที่ชอบในการเสี่ยงดวงคนที่ชอบในเลขนะครับผมวันนี้นะครับเฮียตี๋คนรักหวยนะหรือว่าเพจเฮียตี๋สำนักเลขเด็ดนะครับผมวันนี้นะครับมีโอกาสได้มาจุดธูปนะครับจุดธูปไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์นะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มาจุดธูปอย่างเดียวนะครับถูกจ้าเบาๆสองหน่อยถูกน้อยแต่ถูกนะปรบมือให้พี่น้องคนรักหวยที่ถูกหวยหน่อยครับอ่าปรบมือให้พี่น้องคนรักหวยที่ถูกหวยหน่อยครับสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนดูตรงนี้ฮะสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนดูตรงนี้ใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยให้เฮียด้วยใครที่มีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซให้เฮียด้วยได้หนึ่งแปดสิบบาทนะครับได้หนึ่งแปดสิบบาทโอเคคุณพี่ หนึ่งพันห้าร้อย วันนี้ครับคุณพี่จ๋าเฮียตี๋คนรักหวยนะครับแห่งสำนักเลขเด็ดนะวันนี้นะครับคุณพี่ครับเฮียได้นะครับมีโอกาสมาจุดธูปนะครับต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคืนหมาหอนแบบนี้คุณพี่จ๋าพรุ่งนี้เราจะรวยพรุ่งนี้เราจะถูกหวยพรุ่งนี้เราจะประสบแต่เงินแต่ทองกันคุณพี่จ๋านะครับกาการแทงเลขเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดจริงๆนะมันอยู่ในสายเลือดจริงๆคุณพี่ครับนะครับมันอยู่ในสายเลือดจริงๆคุณพี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย คนดูตรงนี้คุณพี่จ๋าเฮียมั่นใจเหลือก้ำเหลือเกินฮะเฮียมั่นใจเหลือก้ำเหลือเกินครับนี่ฮะคุณพี่ครับเฮียมั่นใจเหลือก้ำเหลือเกินครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดยังไงก็ถูกเนาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดยังไงก็ถูกคุณพี่จ๋าแปดหนึ่งหนึ่งแปดยังไงก็ถูกนะครับนี่ยังไม่รวมหนึ่งเจ็ดอีกนะคุณพี่นะนี่ยังไม่รวมหนึ่งเจ็ดอีกนะครับเนี่ยนะครับบอกแล้วว่าเก้าสี่สองวันนี้ตัวเด่นมาหมดเลยนะครับคุณพี่ครับใครที่ถูกหวยกับเฮียตี๋บ้างขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงพี่น้องคนรักหวยนะครับทุกคนทุกคนที่วันนี้ถูกหวยกับเฮียตี๋นะครับใครถูกหวยกับเฮียตี๋คุณพี่จ๋าขอถามหนึ่งคำนะครับขอถามหนึ่งคำจากเฮียตี๋คนนี้ขอถามหนึ่งคำจากเฮียตี๋คนนี้คุณพี่จ๋าใครถูกหวยจากเฮียตี๋บ้างใครถูกหวยจากเฮียตี๋บ้างใครได้เลขจากเฮียตี๋บ้างใครถูกหวยจากเฮียตี๋บ้างถามแบบนี้ว่าใครได้เลขจากเฮียตี๋บ้างคุณพี่จ๋ากดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีเลยวันนี้วันพรุ่งนี้ขอให้ถูกจากเฮียโอเคเดี๋ยวเฮียจัดให้นะครับ สองพันห้าร้อย คนดูตรงนี้กล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยเก้าสองซื้อแต่น้อยพิเศษค่ะอ๋อคุณพี่จ๋านะครับ ขอถาม เอฟ ซี แฟนคลับเก่าๆที่ติดตามเฮียมาหน่อยนะคุณจิตดีเขาบอกว่าถูกมาสามวันติดแล้วปรบมือฮะนะครับผมหวยฮานอยหวยลาวนะหวยลาวหวยฮานอยคุณพี่จ๋าเราถูกกันทุกวันนะครับเราถูกกันทุกวันคุณพี่ครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยให้เฮียด้วยใครที่มีหน้าเฟซต่างๆแชร์ลงหน้าเฟซให้ด้วยนะครับบอกแล้วนะคุณพี่จ๋าเลขอะไรก็แล้วแต่ที่เฮียให้นั้นคุณพี่ครับคุณพี่ไม่ต้องกลัวเลยมันฟรีแน่นอนนะครับอยู่กับเฮียเนี่ยมีฟรีแน่นอนนะครับผมอ่ะ แล้วผมแก้ไขดราม่าหน่อยนะเดี๋ยวผมขอพูดถึงดราม่าหน่อยนะครับมีคนนะครับเขามาคอมเมนต์บอกเฮียตีเนี่ยโอ้โหเฮียตีไม่เห็นแม่นเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมฝากพูดถึงนะครับกลางไลฟ์สดนี้เลยแล้วกันเนาะผมฝากพูดถึงกลางไลฟ์สดนี้เลยแล้วกันว่าคุณพี่จ๋านะครับหวยเฮียทำไมถึงต้องให้หกหางเดี๋ยวเฮียจะอธิบายวันนี้ให้ฟังเลยฮะเดี๋ยวเฮียจะอธิบายวันนี้ให้ฟังเลยฮะนี่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวเฮียจะอธิบายวันนี้ให้ฟังเลยคุณพี่จ๋านี่ฮะ มาครับ ไม่ถูกเลยเหรอคุณพิเชษไม่ถูกเลยเหรอ ถูกหวยไหมถูกหวยไหมเมื่อเย็นนี้ถูกฮานอยกันไหมมีใครถูกหวยฮานอยกับเฮียบ้างเมื่อเย็นนี้มีใครถูกหวยฮานอยกับเฮียบ้างคุณพี่มีใครถูกหวยฮานอยกับเฮียบ้างคุณพี่จ๋านะครับถูกค่ะเฮงมากโอเคครับสวัสดี สามพัน คนดูตรงนี้ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีวันนี้กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยนะกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยใครที่กดได้กดหัวใจในลิงก์ให้เฮียด้วยนะครับใครที่กดได้กดหัวใจในลิงก์ให้เฮียด้วยนะครับก่อนที่เลขปู่ไข่ท่านจะออกเฮียให้หนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจากปู่ไข่ของเฮียนี้ได้เลยนะครับใครนะครับที่เข้ามาแล้วขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ไข่ท่านได้เลยนะครับวันนี้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เลยคุณพี่จ๋าถามพี่น้องคนรักหวยที่ติดตามเพจเฮียมานะครับขอถามหนึ่งคำนะถ้าไม่แม่นพิมพ์บอกเฮียเลยฮะถ้าไม่แม่นพิมพ์บอกเฮียได้เลยครับว่าไม่แม่นใครที่คิดว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยฮะให้เลขแม่นขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับถามตรงนี้เลยว่าเฮียตีแม่นไหมขอถามพี่น้องคนรักหวยตรงนี้นะครับว่า สามพัน กว่าคนตรงนี้นะครับเฮียตีแม่นไหมกราบขอขมาอภัยปู่ไข่ด้วยคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเฮียขอพื้นที่หน่อยนะเฮียขอพื้นที่หน่อยคุณพี่ครับเฮียขอพื้นที่หน่อยวันนี้คุณพี่จ๋านะครับดูฮะ หวยฮานอยวันนี้คุณพี่จ๋าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนออกไปครบแล้วออกไปครบแล้วที่เฮียวงวงนี่คือหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่คือแตกนะนี่คือหวยถูกนะคุณพี่นะนะครับนี่คือหวยถูกนะคุณพี่นะนะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วกับสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านด้วยนะคุณพี่นะวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้เฮียตีด้วยนะจ๊ะนะครับผมบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักเฮียตีบางคนยังไม่รู้จักเฮียตีเลยเอ๊เฮียตีเขาคือใครเขามาจากไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครอยู่ดีๆมาโลดแล่นอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ได้ยังไงนะครับคุณพี่ครับเดี๋ยวเฮียจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเฮียจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันคุณพี่ครับนี่มามา คุณพี่จ๋านะครับ สี่พัน คนดูตรงนี้ สี่พัน คนดูตรงนี้คุณพี่ครับรู้จักหวยฮานอยกันไหมเฮียมั่นใจเหลือเกินยังไงก็ต้องรู้จักหวยฮานอยนะมีคนบอกว่าเออหวยฮานอยเฮียตีเนี่ยนะครับไม่เห็นแม่นเลยคุณพี่ครับดูฮะวันนี้เนี่ยหนึ่งแปดแปดหนึ่งคุณพี่จ๋าแม่นไหมอ่ะใครที่คิดว่าเฮียแม่นคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยใครที่คิดว่าเฮียแม่นคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยใครที่บอกว่าเฮียไม่แม่นพิมพ์มาเลยครับเฮียยอมรับได้นะเฮียยอมรับฟังพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยใครมีปัญหาติดขัดอะไรคอมเมนต์คุยกันหน้าไลฟ์สดตรงนี้เลยคุณพี่จ๋านะครับหวยฮานอยเมื่อวานนี้วันเอ่อวันนี้สิวันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสามนะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสามคุณพี่จ๋าแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะแตกไปคุณพี่ครับดูนะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเก้าสี่สองตัวเด่นวันนี้มาหมดครบทุกหน่อยไม่ว่าจะสายวิ่งสายรูดมาหมดนะครับครบนะแบบนี้ครบนะคุณพี่นะนี่ฮะหวยฮานอยคุณพี่จ๋าประจำวันที่สิบห้าพฤศจิกายนย้อนกลับไปวันที่สิบสี่พฤศจิกายนหกหกแตกจ้ะสองแปดแปดสองแตกครับนะฮะเจ็ดหนึ่งห้าคุณพี่จ๋าสองแปดแปดสองแตกหกหกแตกนะครับเมื่อวันที่สิบสี่ย้อนกลับไปวันที่สิบสามพฤศจิกายนวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นยังไงครับคุณพี่หนึ่งสองในวงกลมหกหางยังไงก็แตกศูนย์สี่สี่ศูนย์แตกสองแปดแตกสี่แปดแตกคุณพี่ครับ วันที่สิบสองพฤศจิกายนวันที่สิบสองพฤศจิกายนเจ็ดสองสองเจ็ดหวยฮานอยเรียบร้อยนะครับแตกครับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับเก้าสามสามเก้าคุณพี่จ๋าแตกครับคุณพี่ครับหวยฮานอยฮะใครไม่รู้จักไม่รู้แต่เฮียขอโชว์นิดนึงครับเก้าแปดศูนย์ไม่ต้องพูดถึงครับเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนสองตัวไม่ถูกเลยแต่ถูกสามตัวครับหางเดียวที่เป็นสามตัวครับคุณพี่ถูกหวยฮานอยกันรวยหนักมากเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมายังไม่พอครับวันที่เก้าพฤศจิกายนที่วงแบบนี้คุณพี่จ๋าห้าสี่สี่ห้าวันนั้นแตกครับสามตัวให้หางเดียวสัปดนคนไปตัดเล่นเจ็ดสี่แตกสี่แปดแตกแปดเจ็ดแตกศูนย์สี่เจ็ดแตกสามตัวนี่ครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ศูนย์สี่เจ็ดแตกโอ้โหนี่เก้าไม่ต้องพูดเยอะวันที่แปดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณพี่จ๋าหาไม่เจอนะครับมันเยอะจัดนะครับเจ็ดพฤศจิกาย้อนกลับไปต้นเดือนเลยฮะนี่ครับสามแปดแปดสามออกอยู่สองหน่อยออกเล้าออกหรืออยู่สองหน่อยคุณพี่จ๋าขอถามพี่น้องคนรักหวยตรงนี้ว่าใครที่คิดว่าเฮียตีแม่นมั่งใครที่คิดว่าเฮียตีแม่นมั่งขอเสียงหน่อยขอเสียงพี่น้องคนรักหวยนะครับที่ตอบมาหน่อยนะครับ นะครับผมผมไม่ได้จะชมตัวเองให้ทุกคนนั้นฟังนะแต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าอันไหนที่มันไม่แม่นไม่ถูกใจพี่น้องคนรักหวยบอกผมได้เลยคอมเมนต์บอกกันตรงนี้ได้เลยมาพูดมาคุยกันตรงนี้ได้เลยคุณพี่จ๋านะครับคุณพี่ครับบางคนยังไม่รู้จักเฮียตีคนรักหวยคุณพี่จ๋าบางคนยังไม่รู้จักเฮียตีคนรักหวยเขาเป็นใครลูกเต้าเราใครมาจากไหนนะอยู่ดีๆเฮียตีคนรักหวยโผล่มาได้ยังไงคุณพี่ครับผมจะบอกให้คุณพี่จ๋าเข้าใน YouTube เลยทุกคนน่าจะรู้จักกดค้นหาไปเลยครับกดค้นหาไปเลยครับคนรักหวยเนี่ยฮะเฮียตีคนรักหวยนี่ครับตัวจริงเสียงจริงนี่ฮะคุณพี่จ๋ากดค้นหาไปเลยฮะใน YouTube ดูครับ แล้วคุณจะรู้จักเฮียตี๋คนรักหวยแน่นอนคุณพี่จ๋าหวยรัฐบาลเมื่องวดที่ออก คุณรู้ไหมว่าหวยเฮียตี๋เนี่ยหวยรัฐบาลมาดังได้ยังไงเดี๋ยวเฮียจะเล่าให้ฟังถึงประวัติการเลยนะนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ที่รอหวยใบแดงจากเฮียด้วยนะและวันนี้ที่รอเลขด้วยคุณพี่จ๋าวันนี้ สี่พัน คนดูใครอยากเข้ากลุ่มฟรีของสำนักเลขเด็ดที่มีทั้งเฮียตี๋มีทั้งอาจารย์ไฝมีทั้งอาจารย์หลายๆคนหลายๆท่านที่ดังๆวันนี้เขาเปิดให้เข้าฟรีเฮียตี๋เป็นหนึ่งในสมาชิกสำนักเลขเด็ดวันนี้อยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาบอกนะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
คุณพี่ครับเดี๋ยวเฮียจะเล่าถึงประวัติการเลยฮะเมื่อทำไมทำไมเฮียตี๋ถึงดังคุณพี่จ๋าจำหวยในประวัติศาสตร์ได้ไหมคุณพี่จำหวยในประวัติศาสตร์ได้ไหมคุณพี่จ๋าหวยที่ออกเรือดำน้ำไม่ใช่นะอันนั้นเป็นเรื่องโกหกไม่ใช่เรือดำน้ำหรอกเฮียขอโทษนะหวยที่ออกจำได้ไหมคุณพี่จ๋าออกเก้า เก้า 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 เจ็ดจำได้ไหมเมื่อวันที่หนึ่งกันยานะครับจำได้ไหมเมื่อวันที่หนึ่งกันยาไม่ว่าใครไม่ว่าที่ไหนโอ้โหไม่มีใครคาดคิดเลยว่าหวยจะออกแบบนี้นะครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยทำไมเฮียถึงดังนะทำไมเฮียถึงดังเฮียขอพูดตรงนี้เลยครับทำไมเฮียถึงดังเพราะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนไม่ว่าใครที่ไหนยังไงคุณพี่จ๋าไม่มีใครคาดคิดเลยว่าหวยจะออกเจ็ด เก้า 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 เจ็ดนะครับคุณพี่ดูแต่หวยเฮียตี๋ครับหนึ่งกันยายนหกสามครับหวยเฮียตี๋เด่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคุณพี่ครับรวยโอ้โหเขาเรียกว่ารวยกันทั่วหน้าครับตอนนั้นเนี่ยเพจเฮียตี๋เนี่ยยังไม่ค่อยดังนะยังไม่ค่อยมีคนเชื่อถือเท่าไหร่มีคนติดตามแค่ สองถึงสามร้อย คนดูนะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาติดตามแล้วเนี่ยแต่ว่าคนที่เข้ามาติดตามแล้วเนี่ยคุณพี่จ๋านะครับพอติดตามมาเรื่อยๆคุณพี่เชื่อไหมครับหวยรัฐบาลผ่านไปแค่สองงวดคุณพี่จ๋าหวยรัฐบาลผ่านไปแค่สองงวดเดี๋ยวเฮียจะให้ดูอะไรเดี๋ยวเฮียจะให้ดูอะไรหวยรัฐบาลผ่านไปแค่สองงวดครับนี่ยังไม่รวมกับหวยฮานอยทุกๆวันคุณพี่จ๋าผ่านไปแค่สองงวดคุณพี่ดูคนติดตามเฮียครับผมไม่พูดนะว่าผมแม่นแต่ผมให้คุณดูด้วยตาตัวเองดีกว่าครับ ให้คุณดูด้วยตาตัวเองดีกว่าครับว่าหวยเฮียตี๋คนรักหวยเนี่ยฮะนะครับมีมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีคนที่ได้ติดตามนะครับวันนี้เนี่ยผมได้มา สู่สายตามวลชนเลยครับพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยวันนี้เนี่ยเฮียมีโอกาสที่ได้มาพูดนะครับกลางไลฟ์สดตรงนี้เลยคุณพี่จ๋าคนติดตามเพจเฮียตี๋ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งแสนนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน นี่ยังไม่รวมคนใหม่ๆที่มาติดตามวันนี้นะครับนี่ยังไม่รวมนะครับคนใหม่ๆที่มาติดตามวันนี้นะครับสวัสดี ห้าพัน คนดูตรงนี้ด้วยนะสวัสดี ห้าพัน คนดูตรงนี้ด้วยครับสวัสดี ห้าพัน คนดูตรงนี้ด้วยวันนี้นะคุณพี่จ๋าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับวันนี้ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับมาใหม่ขอให้โชคด้วยจ้ะโอเคครับคุณพี่ครับผมต้องบอกแบบนี้นะการที่เราถูกหวยนะครับผมจะพูดกับสมาชิกในกลุ่มตลอดพูดกับสมาชิกหน้าไลฟ์สดตลอดว่าคุณพี่ครับถ้าถูกหวยจากเฮียตีแล้วเฮียไม่ขอเงินสักบาทเดียวค่าน้ำชาผมไม่ต้องการค่าอินเทอร์เน็ตผมไม่เอาหรือว่าค่าต่างๆผมไม่ต้องการจากพวกพี่เลยนะ เฮียไม่ต้องการจากพวกคุณเลยแต่เฮียตีต้องการอะไรรู้ไหมเฮียตีต้องการให้ใครก็แล้วแต่นะคนดูตรงนี้ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับใครที่ถูกหวยไปแล้วเฮียขอคนละสิบบาทห้าบาท ถูกหวยแล้วคุณตื่นเช้ามาสมมุติว่าพรุ่งนี้ถูกหวยรัฐบาลนะครับวันที่สิบเจ็ดเช้าตื่นเช้ามาคุณพี่จ๋าเฮียขอคนละห้าบาทสิบบาทตื่นเช้าไปทำบุญได้ไหมนะแล้วคุณพี่จ๋าอุทิศบารมีบุญต่างๆให้ลำลึกนึกถึงนะครับคนนะครับที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเราเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมปิดท้ายด้วยขอบุญบารมีที่มีนะครับจงประสิทธิ์ประสาทแต่องค์ปู่ไข่วัดเจดีย์ขอขอบพระคุณท่านที่ให้โชคให้ลาภลูกมาตลอดใครที่ถูกหวยจากเฮียขอหนึ่งคำจากตรงนี้เลยผมไม่ต้องการเลยฮะเงินจากพวกคุณผมไม่ต้องการแม้แต่บาทเดียวผมไม่ต้องการเลยผมมาไลฟ์สดทุกวันนี้อยู่ดีมีได้เพราะว่าพี่น้องคนรักหวยคอยติดตามเฮียนะครับใครเนี่ยที่บางคนเนี่ยนะถึงกับขั้นว่าบูชาเลยนะถึงกับขั้นบูชาปากกาเฮียเลยนะครับว่าเขียนหวยอะไรก็ถูกเขียนหวยอะไรก็แม่นคุณพี่จ๋าทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้พูดโอ้อวดโม้เกินจริงแต่อย่างใดผมไม่ได้พูดโอ้อวดโม้เกินจริงแต่อย่างใดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีหลักมีฐานทุกครั้งที่ไลฟ์สดทุกครั้งที่เขียนเลขทุกครั้งที่เราออกมาพูดทุกครั้งที่เราออกมาให้เลขมันมีหลักฐานทั้งหมดบางคนบอกว่าเฮียตีเล่นหวยอะไรขนาดนั้นมันเล่นเยอะมันก็เลยถูกคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเฮียจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวเฮียจะยกตัวอย่างให้ดูสำหรับพี่น้องคนรักหวยของเฮียทั้งหลายนะเดี๋ยวเฮียจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นฮานอยเพราะทำไมถึงต้องยกยกตัวอย่างหวยฮานอยเพราะหวยฮานอยออกทุกวันมันดูง่ายมันดูง่ายก็คือเอาง่ายๆเลยครับเฮียเขียนหวยแบบนี้คุณพี่จ๋าเฮียเขียนหวยแบบนี้บางคนบอกว่าเยอะมากเลยเฮียโอ้โหตัวเจาะอะไรตั้งหกหางนะครับตัวเจาะอะไรตั้งหกหางคุณพี่ครับหวยฮานอยใครไม่รู้จักเฮียตีคุณพลาดแน่นอนกดติดตามเพจเฮียไว้ นะผมขออนุญาตยกตัวอย่างก่อนเดี๋ยวผมจะให้แคปเลขกำยานแล้วจะให้แคปหวยรัฐบาลนะครับหวยรัฐบาลเนี่ยนะครับผมเขียนเรียบร้อยแล้วผมเขียนเรียบร้อยแล้วสำหรับในกลุ่มเนี่ยผมลงให้เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวผมมาให้แคปนะครับผมขออนุญาตพูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นกระแสดราม่านะครับเยอะมากเลยว่าเฮียตีไม่ได้แม่นนะครับเฮียตีเนี่ยนะครับหวังผลประโยชน์จากคนดูนะครับเฮียตีเนี่ยนะฮะหวังรวยนะทางลัดนะครับเฮียตีเนี่ยนะครับพูดโม้อ้วอวดนะครับหางยาวเป็นหางว่าวเลยจะไม่ถูกได้ยังไงคุณพี่จ๋าเฮียขอมาอธิบายให้กระแจง ให้กระจ่างนะครับให้กระจ่างแจ้งนะครับทุกคนทุกคนเลยวันนี้ใครที่เป็นคอหวยฮานอยน่าจะรู้กันดีวันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสามนะครับคุณพี่ครับฟังเฮียให้ดีนะฟังเฮียให้ดีนะวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสามหวยฮานอยสามนอยครับแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งคุณพี่จ๋าถามว่าเขาถูกกันไหมเขาถูกกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูชัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะสำหรับคุณพี่ท่านอื่นๆนะครับที่มาไม่ทันหรืออะไรคุณพี่จ๋านี่ฮะ ถามหน่อยว่าแบบนี้เนี่ยคุณจะถูกหวยไหมเป็นตัวเจาะแบบนี้เนี่ยเป็นคุณพี่คุณพี่ถูกไหมครับแต่มีกระแสดราม่ามาว่าหวยมันหกหางเนี่ยหนูไม่ถูกเลยหนูไปเลือกเล่นนะครับอันนี้เนี่ยผมผมขออนุญาตจริงมันเป็นสูตรของผมนะครับมันเป็นสูตรของผมเดี๋ยวผมจะทำให้คุณเข้าใจนะคุณพี่ครับนี่ฮะแปดหนึ่งแปดแบบนี้เนี่ยถูกไหมฮะ แบบนี้ถูกไหมครับ แบบนี้ถูกไหมอ่ะคุณพี่รอรัฐบาลสักครู่หนึ่งไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวเฮียขอบ่นหน่อยนะครับมันเป็นอะไรที่อัดอึดอั้นตันใจมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมขอพูดหน่อยนะครับผมนี่ฮะ คุณสายน้ำวันนี้ถูกหวยจะเฮียเท่าไหร่คุณพี่คอมเมนต์บอกเฮียได้หน่อยนะครับเก้าห้าห้าเก้าผมเด่นเก้าเนี่ยผมเจาะให้เก้าเจ็ดโอเคครับเก้าเจ็ดผมไม่เข้าแต่เด่นเก้าเนี่ยคุณพี่ไม่รูดเหรอฮะคุณพี่ไม่เด่นคุณพี่ไม่วิ่งเหรอครับอันนี้แล้วแต่นะฮะแต่ผมบอกได้เลยคุณพี่จ๋าหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะแบบนี้นี่ถูกไหม ถูกครับอ่ะคุณพี่ดูนะคุณพี่ตั้งจิตตั้งใจดูให้ดีนะคุณพี่ตั้งจิตตั้งใจดูให้ทีนะครับผมไม่เคยเก็บเงินนะครับจากคนดูสักบาทเดียวทุกวันนี้ที่ผมดังได้ที่ผมคนรู้จักได้นะครับที่มีคนติดตามได้เพราะพี่น้องคนรักหวยคอยกดแชร์คอยให้กำลังใจทั้งแล้วทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะดูฮะดูไปพร้อมๆผมนะอันเนี้ยผมขอยกตัวอย่างฮานอยหน่อยนะฮานอยเนี่ยมีทุกวันเห็นได้ชัดครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสามคุณพี่จ๋าหนึ่งแปดแปดหนึ่ง ถูกครับวันที่สิบสี่ครับวิ่งหกครับวันนั้นเนี่ยวันที่สิบสี่ที่ผ่านมามันออกหกหกนะครับมันออกหกหก วิ่งหกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคูณสอง สองแปดแปดสองครับ ที่วงแบบนี้คือหวยถูกนะคุณพี่นะผมไม่ได้พูดโอ้อวดแต่ผมขอแสดงผลงานของตัวเองหน่อยนะผมก็ไม่เคยพูดโอ้อวดแต่ผมขอแสดงผลงานของตัวเองหน่อยสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับหนึ่งสองสองหนึ่งครับ อะไรที่วงสีแดงคือแตกคุณพี่จ๋าเจ็ดสองสองเจ็ดครับ เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเก้าสามสามเก้านะครับเก้าสามสามเก้าครับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนวันที่สิบพฤศจิกายนครับผมอัดอั้นมานานแล้วเมื่อวันที่สิบเนี่ยดราม่าได้เลยเพราะสองตัวไม่ถูกแต่ทำไมสามตัวแตกครับ เก้าแปดศูนย์เฮียวงให้แค่ขางเดียวแต่คุณตามสามหน่อยผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับนี่ฮะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนอ่ะวันที่เก้าก่อนวันที่เก้าก่อนอ่ะวันที่เก้าพฤศจิกายนเดี๋ยวหาว่าข้ามสามสองสองสาม ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดสี่แปดเจ็ดนะครับ แตกหมดเลยวันที่เก้าวันที่เจ็ดอ่ะย้อนกลับไปเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะครับติดติดมากี่วันเนี่ยคุณพี่ช่วยเฮียนับหน่อยตั้งแต่วันที่เจ็ดมาเลยหวยเฮียไม่เคยหลุดแล้วจะบอกให้ว่าเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมคุณพี่ครับเดือนตุลาคมมีสามสิบเอ็ดวันหวยเฮียตีนะครับฮานอยหลุดแค่ห้าวันหวยเฮียตีเข้าทั้งหมดยี่สิบหกวันมีสถิติทุกอย่างเป็นหลักฐานบอกหมดว่าผมไม่ได้พูดโอ้อวดไม่ได้พูดโม้ไม่ได้พูดอะไรผมพูดในสิ่งที่ผมทำได้นะครับสวัสดีพี่น้องนะครับทั้ง หกพัน คนดูตรงนี้ด้วยใครที่พร้อมแคปหวยรัฐบาลพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยครับนะครับ พิมพ์คำว่ารอรัฐบาลมาเลยใครที่รอรัฐบาลเฮียพิมพ์คำว่ารอรัฐบาลมาเลยวันนี้สายใบแดงรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนเดี๋ยวเฮียจะให้แคปพร้อมกันทั่วประเทศวันนี้พร้อมกันทั่วประเทศคุณพี่ครับหวยรัฐบาลไทยพร้อมนะครับพร้อมนะครับคุณพี่ครับพร้อมนะคุณพี่นะใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคุณพี่จ๋าวันนี้เฮียตีฝากแชร์ด้วยนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมอ่ะคุณพี่ครับวันนี้นะครับเฮียตีนะพร้อมที่จะให้พี่น้องคนรักหวยได้แคปแล้วนะครับสวัสดี ห้าพัน คนดูตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะและอย่างหนึ่งที่เป็นกระแสดราม่าก็คือ เฮียเฮียปล่อยวัตถุมงคลน่ะและเฮียก็รวยผมบอกได้เลยฮะการปล่อยวัตถุมงคลของผมไม่ได้ทำให้รวยขึ้นแน่นอนนะเอ้ามาสายรัฐบาลไทยวันนี้พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหมครับวันนี้ใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยคุณพี่จ๋าวันนี้ใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลย มา หวยรัฐบาลไทยคุณพี่จ๋าแคปกำยานเรียบร้อยแล้วนะคุณพี่แคปกำยานเรียบร้อยแล้วนะอ่านี่ฮะรัฐบาลไทยงวดนี้ครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเฮียตีคนรักหวยนะให้ฟันสามตัวงวดนี้เป็นหนึ่งสี่หกนะครับและอีกหนึ่งหางก็คือแปดสามหกโอเคจ้ะนะครับอ่ะต่อไปเป็นสายใบแดงรัฐบาลต่อไปเป็นหวยรัฐบาลไทยนะครับต่อไปเป็นหวยรัฐบาลไทยคุณพี่จ๋าต่อไปเป็นหวยรัฐบาลไทยมาครับ มาฮะ อ่าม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 า โอ้โหรัฐบาลไทยใบแดงวันนี้ รัฐบาลไทยใบแดงวันนี้ครับ งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับนี่ฮะนี่คือหวยใบแดงจากเฮียตี๋ครับเน้นสองตัวนะใบสีขาวเน้นสามตัวนะครับนี่ฮะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยคุณพี่นะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยหวยรัฐบาลงวดนี้คุณพี่จ๋ารวยแน่นอนนะครับกราบสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะจากกันไปคุณพี่เดี๋ยวจะหาว่าเฮียเนี่ยนะครับมุบมิบเดี๋ยวจะหาว่าเฮียเนี่ยนะครับไม่จริงใจนะคุณพี่นะ คุณพี่ครับ พอดีว่า ผมเนี่ยผมไม่ได้อยากจะให้ดูหรอกนะกลัวเลขมันจะเยอะไปนะกลัวเลขมันจะเยอะเกินไปคุณพี่จ๋านะครับหกเจ็ดเนี่ยคุณพี่จ๋ามันตรงข้ามกับเก้าซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับมีคนมาขายหวยให้เฮียนะครับขายให้แบบ คือแบบหนึ่งใบเนี่ยมันจะมีอ่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีสองใบแต่จริงๆมันมีแค่ใบเดียวนะเฮียก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเฮียก็ไม่ได้คิดอะไรแต่วันนี้เฮียก็เอามาแบ่งปันให้พี่น้องแล้วกันครับนะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องคนรักหวยแล้วกันครับนะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องคนรักหวยแล้วกันโอ้โหวันนี้ถูกหนึ่งแปดสองหมื่นห้าวันนี้ถูกหนึ่งแปดสองหมื่นห้าคุณพี่จ๋าวันนี้ถูกหนึ่งแปดสองหมื่นห้า ปรบมือครับปรบมือให้พี่น้องคนรักหวยของเฮียหน่อยนะครับนี่แหละฮะคนที่ติดตามมาทุกวันคนที่เล่นจนเป็นนะครับคนที่เล่นจนอ่าเป็นนะฮะกราบสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับคุณพี่ครับกราบสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับจะอย่างอื่นอย่างใดก็ช่างคุณพี่จ๋าขอให้ทุกคนนั้นนะครับจงถูกหวยรวยเฮงนะถูกหวยรวยเฮงใครนะครับใครที่กำลังเครียดใครที่กำลังทุกข์ใครที่ไม่มีสุขขอให้คุณจงมีสุขนะครับมีแต่ความสำเร็จนะจงมีสุขและมีแต่ความสำเร็จสำหรับวันนี้นะครับเฮียตี๋คนรักหวยเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปใครที่ดูจนจบเฮียขอแช่งทุกคนเลยนะเฮียขอแช่งทุกคนเลยไหนๆก็มาดูกันจนจบแล้วเฮียขอแช่งให้ทุกคนนะครับพรุ่งนี้จงถูกหวยพรุ่งนี้จงถูกหวยพรุ่งนี้จงร่ำรวยพรุ่งนี้จงได้รับเงินรับทองกันทุกคนใครก็เข้ามาดูก็ช่างใครที่ได้ยินก็ช่างขอแช่งเลยพรุ่งนี้นะขอเจ้าพระคุณเอ้ยขอให้คนดูเนี่ยฮะถูกหวยรวยเบอร์นะครับจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองไปซะทั้งหมดและก่อนจะจากกันไปขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือจะเป็นไอ้ไข่เด็กวัดจีดีก็ดีวันนี้กราบคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลนะครับให้คนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเข้ามารับชมวันนี้ขอให้เสียงของเฮียตี๋เนี้ยเป็นเสียงหนึ่งกลางประหนึ่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ใครที่ได้ยินได้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญใครที่ได้ยินได้ฟังแล้วจงมีแต่ความสุขความทุกข์จงหายไปนะครับ ใครที่เจ็บปวดอยู่ใครที่เจ็บป่วยอยู่นะครับใครที่ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ขอให้ทุกคนนั้นจงหมดนะครับหมดความทุกข์หมดความเจ็บหมดความป่วยจะหมดปีนี้ก็ขอให้หมดความทุกข์ไปด้วยขึ้นหน้าฟ้าใหม่หรือขึ้นปีใหม่อะไรขอให้เรานะครับประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพขอให้ดีกันทุกคนนะครับขอ